อันเนี้ยฉีดโบท็อกซ์ยังไงก็ไม่หาย เพราะว่ามันไม่ใช่ริ้วรอย มันเป็นความหย่อนของผิวอะค่ะ โอ้ แต่ก่อนนี่เอี้ยวปุ๊บแบบเส้นพาดเลยค่ะ นี่เอี้ยวปุ๊บคอตึง เฮ้ย มือฟูได้อะ โอ้ยตายแล้ว รู้สึกมีความเป็นผู้หญิง มือเหมือนของลูกสาวแล้ว อายุยี่สิบเอ็ด บ้าบอที่ชอบมากคือไอ้ริ้วเล็กๆเมื่อกี้เนี่ยค่ะเนี่ยริ้วตรงเนี้ยเต็มไปหมดเลยตรงเนี้ย ไม่มี เนียนกว่าหน้า โอ้ยชอบมากอุ้ยตายรู้สึกเหมือนมีความเป็นผู้หญิงกลับมา รู้สึกแบบมือแบบ อยากจะแบบเวลาคุยแล้วเอามือขึ้นนึกออกไหมจริตผู้หญิงอะเวลาคุยนะคะคือแบบเราอยากจะคุยแล้วมือแบบอืมโอ้วันนั้นกินไอ้นี่แบบอย่างเงี้ยนึกออกแต่ทำไม่ได้ก่อนหน้านี้คือพูดอะไรเอามือซ่อนไว้ คือมืออย่าได้โชว์เด็ดขาดนี่รู้สึกมีอารมณ์อยากจะแบบอ๋อเหรออืมอะไรอย่างเงี้ยนี่มันคือแบบเสน่ห์ของผู้หญิงนึกออกไหมโอ้ตายแล้ว ไม่เคยเห็นมือตัวเองเป็นแบบนี้
ไหนลองเทียบทั้งสองข้างให้มิมิค่ะ
ชอบมากเลยดู
ปึ๊บ
พึบ
อึ๊บ อ่า
คนละคน
ปึ๊บ โอ้โห ชัดเจนมากเลย